สวัสดีค่ะ มาพูดคุยกันหน่อยนะคะคืนนี้ อ่านหนังสือท่ามกลางความไม่พร้อม ควรจะต้องจัดการชีวิตตัวเองยังไง ร้อยทั้งร้อยนะคะ พยาบาลที่เตรียมสอบ NCLEX เนี่ยทำงานไปด้วย แล้วก็ต้องแบ่งเวลาสอบไปด้วยทั้งนั้น การจัดการตัวเองที่ดีที่สุดก็คือว่า อันดับแรกให้ถามตัวเองก่อนเลยว่าพื้นฐานเราเนี่ยแน่นมากน้อยขนาดไหน ถ้าเกิดว่าพื้นฐาน Fundamental ไม่ได้แน่นมาก ควรจะต้องมีเวลาอย่างน้อย สอง เดือนนะ ในการรีวิวความรู้พื้นฐานทั้งหมดก่อนที่จะไปตะลุยข้อสอบ แต่สำหรับคนที่ความรู้พื้นฐานดีอยู่แล้ว อันนี้แนะนำให้ตะลุยข้อสอบเลย แล้วก็ไปเรียนออกจากข้อสอบ เพราะฉะนั้นขออนุญาตแบ่งเป็น สอง กลุ่มนะคะ การวางแผนเตรียมตัวเองเพื่อให้มีความพร้อมในการสอบ NCLEX กลุ่มแรกเป็นกลุ่มที่คิดว่าจะต้องรื้อฟื้นความรู้ Fundamental เยอะๆ อันเนี้ยสมมุติว่าเรา plan ที่จะสอบ plan ตะลุยข้อสอบ สาม เดือน แต่ถ้าเป็นกลุ่มแรกที่ต้องรื้อฟื้นความรู้ Fundamental ขอบวกเพิ่มอีก สอง เดือน เป็น สอง เดือนอ่านหนังสือรื้อฟื้นพื้นฐาน สาม เดือนตะลุยข้อสอบ ถ้าตะลุยข้อสอบเก่งพอ ทุ่มเทมากพอ สาม เดือนนี้อาจจะเหลือแค่ สอง เดือน แต่ส่วนคนที่มีความรู้พื้นฐานแน่นมากพออยู่แล้ว หรืออาจจะไม่แน่นมากพอเอาแบบกลางๆ อันเนี้ยสามารถเรียนจากข้อสอบได้เลย ตะลุยข้อสอบเลย Material ที่แนะนำจริงๆมีหลายตัวเลือกมากเลยค่ะ แต่ว่าส่วนตัวที่ใช้เอง ขอเอามาแนะนำต่อก็คือเป็น Archer กับ UWorld นะคะ ใช้ สอง ตัวเลือกนี้ Archer จะมีความคล้ายข้อสอบ NCLEX จริงมากกว่า ความคิดเห็นส่วนตัวพี่ควินนะ ส่วน UWorld เนี่ยมันจะยากไปอีกประมาณ สองถึงสาม step ซึ่งข้อสอบจริงๆอ่ะมันไม่ได้ยากแล้วก็ซับซ้อนขนาดนั้นเอ่อข้อดีของการใช้ UWorld ก็คือใช้ Material ที่มันมีความยากเนี่ยค่ะ เราจะได้เตรียมตัวเตรียมพื้นฐานความรู้ไปค่อนข้างแน่น และเราจะสามารถแก้ไขโจทย์ที่มันยากและซับซ้อนได้ ส่วน Archer เนี่ยไม่ยากขนาดนั้น เราก็มีความคล้ายคลึงข้อสอบจริงค่อนข้างเยอะ แต่ความรู้ที่ได้จาก Archer เนี่ยมันจะไม่ มันจะไม่กว้าง มันจะไม่แน่นเท่าความรู้ที่ได้จาก UWorld เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะตะลุย Archer อย่างเดียว ต้องทำข้อสอบเยอะมากๆ ต้องให้แน่ใจจริงๆว่าเรากว้างขวางและครอบคลุมมากพออ่ะ ด้วยความที่เนื้อหาไม่ได้ยากขนาดนั้น เข้าใจไหมคะ ถ้าเราจะเรียนจากข้อสอบอ่ะ เนื้อหา Archer ของแต่ละข้อมันไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเราต้อง เราต้องเอามันมาเรียนรู้เยอะๆ ในขณะที่ถ้าเป็น UWorld อะค่ะ สมมุตินะจำนวนข้อสอบน้อยกว่า แต่ UWorld มีความ complex กว่าเยอะมาก แล้วเราต้องอ่านทุก choice ต้องทำความเข้าใจทุกข้อ ความรู้ที่ได้ในการรีวิวอะ UWorld จะแน่นกว่า ทั้งนี้และทั้งนั้น อันไหนดีกว่า แล้วแต่จริตของคนเรียน แล้วแต่จริตของคนเรียนเลยค่ะ แนะนำให้ทำคู่กันไป แล้วก็ลองดูว่าอันไหนที่เหมาะกับเราที่สุด อย่างที่แนะนำไปตอนแรกว่า ถ้าคนที่ความรู้แน่นจะตะลุยข้อสอบอย่างเดียวอะสองสามเดือน สองเดือนนี้ต้องตะลุยข้อสอบแบบทุกวัน เน้นๆ วันละแบบร้อยข้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้า สาม เดือน สี่ เดือนตะลุยข้อสอบอย่างเดียวอาจจะ flexible ได้หน่อยมีเวลาอ่าน แต่สำหรับคนที่ต้องการรื้อฟื้นความรู้ fundamental ต้องบวกเพิ่มเข้าไปอีก สอง เดือนนะ ประมาณนี้ค่ะ ต้องสังเกตตัวเองด้วยนะคะว่าตัวเราเองเนี่ยมี learning style แบบไหน อย่างเช่นบางคนเนี่ยเป็น visual learning คือถนัดในการจดจำภาพ หรือการจินตนาการเป็นภาพในหัวเพื่อให้จดจำเนื้อหานั้นๆ ได้แม่นยำยิ่งขึ้น อย่างบางคนเนี่ยเป็น auditory learning หมายความว่าต้องฟังซ้ำๆฟังบ่อยๆ อย่างบางคนเนี่ยเป็น kinesthetic learning หมายความว่ายังไง หมายความว่าต้องลงมือทำต้องให้ได้ practice ถึงจะจดจำเข้าไปอย่างแม่นยำ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายเนี่ยเป็นพวกเอ่อ writing reading ก็คือต้องเขียนเยอะๆ ต้องอ่านออกเสียงถึงจะจำ ทั้งนี้และทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็น learning type ไหนก็แล้วแต่ สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหม คือ reinforcement ข้อมูลค่ะ กลับไปอ่านซ้ำๆ เอามันกลับเข้ามาในหัวเรื่อยๆ เวลาทำข้อสอบก็เหมือนกันค่ะ ให้อ่าน choice ทุกข้อ ไม่ใช่แค่ข้อที่เราเนี่ยตอบถูกนะคะ ข้อที่ตอบผิดทุกข้อก็ต้องอ่านว่าทำไมมันถึงผิด เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะได้ความรู้หมดเลย พอความรู้มันเป็นองค์รวมเป็นก้อนใหญ่ๆอะค่ะ มันจะเอามาประยุกต์ปรับใช้ได้ง่ายมาก มีอะไรอีกที่อยากแนะนำ คือไม่ต้องรอให้พร้อม เริ่มเลย เพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วอ่ะ มันไม่มีใครที่พร้อม มันต้องสู้ไปท่ามกลางความไม่พร้อมเนี่ยแหละ แล้วก็ไปจัดการบริหารเวลาเอา เหนื่อยนะ แต่ละวันอ่ะทำงานกลับลงมาแล้วก็ต้องมาอ่านหนังสือต้องมาติวข้อสอบ แต่ต้องอดทนนะคะ การเรียนรู้อ่ะมันก็เหมือนเป็น เป็นเพนชนิดนึงอ่ะ มันมันมันเป็นความไม่สุขสบายชนิดนึงอะค่ะ แต่มันก็คงอยู่แค่ชั่วคราว แต่ถ้าเราไม่ทำมันเนี่ย เราย่ำอยู่กับที่ อยู่ในโรงพยาบาลเนี้ยในประเทศเนี้ยแล้วไม่ไปไหนความฝันของเราก็ไม่เกิด ความเจ็บปวดตรงนั้นน่ะ มันมันอยู่ไปอีกยาวนานน่ะ ถ้าเราไม่สู้เพื่อก้าวข้ามมันออกไปอ่ะ เพราะฉะนั้นเหนื่อยหน่อยนะ แต่สู้นะ เราไม่ต้องรอให้พร้อมสู้เลยนะคะ เอาละค่ะ คืนนี้ก็พูดคุยคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะคะ topic ถัดไปกำลังทำเรื่องอิเล็กโทรไลต์ให้อยู่ เป็นหัวข้อที่ใหญ่ค่ะ แล้วก็ใช้เวลานิดนึง เพราะว่าตอนนี้พี่พิงก็ขึ้นเวรหนักมากเหมือนกัน โอเค ทุกคนสู้ๆนะคะ อย่ายอมแพ้นะ บ๊ายบาย